โฟกัสอุราวะ เอกนิษฐ์ขอถอนช้างศึก อิชิอิเรียกพิชาเสียบแทนเอเชียนคัพ เอกนิษฐ์ปัญญา ขอถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม อิชิอิเรียกพิชาเข้ามาแทน โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้แจ้งให้ทราบว่าล่าสุด เอกนิษฐ์ปัญญา ขอถอนตัวจากทีมชาติไทย ชุดลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบสองมกราคมกุมภาพันธ์
ถึงวันที่สิบ คม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนตัดสินใจเรียกพิชาอุทธากองกลางจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาแทนทันที
ตัด
ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ให้เหตุผลว่าต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับอุราวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่น หลังที่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นแพรมาเทียสเฮกมู
อือ
ชาวนอร์เวย์ทำให้ขอถอนตัวจากทีมชาติไทย และส่งผลให้มาซาทาดะ อิชิอิเรียกพิชาอุทธาเข้ามาแทนทันที เพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไป พีระดลลั่นเลขสอง ปราสาทสายฟ้าจะกลับมาพังงาด มิดฟิลด์ทัพปราสาทสายฟ้า เผยทีมทำได้ตามเป้า คือการเก็บชัยชนะ พร้อมขอบคุณแฟนบอลที่คอยเชียร์ พีระดล ฉ่ำรัศมี กองกลางของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เผยหลังเกมที่บุกไปเอาชนะทูแบงค็อกยูไนเต็ดด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดตกค้าง โดยเจ้านิวได้เผยว่าเราตั้งเป้าหมายที่จะได้สามแต้ม เพื่อที่จะได้กลับมาในเลกสอง ก็ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ที่มา support เรา แม้บางครั้งผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่เราก็ทำงานหนัก เราหวังที่จะกลับมา เลกสองพวกเราจะกลับมาครับลุงเน่เปิดใจบุรีรัมย์บุกลมแข้งเทพ
หลัง
ต่อชะตาป้องกันแชมป์ลีก เนวินชิดชอบนายใหญ่ปราสาทสายฟ้า โพสต์หลังจากที่ทีมต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์หลังบุกชนะแข้งเทพ หนึ่งต่อศูนย์ จีเหลือเพียงสี่คะแนนเท่านั้น ควันหลงหลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเก็บสามแต้มสำคัญ ยื้อชะตาในการป้องกันแชมป์ได้สำเร็จหลังจากที่บุกไปชนะทูแบงค็อกยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดตกค้างก่อนจบเลกแรก โดยหลังเกมทางเนวินชิดชอบ ประธานทัพปราสาทสายฟ้าได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวพร้อมมอบชัยชนะให้ทุกคน ผ่านเพจลุงเนวินว่า เพื่อเธอ แฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้เป็นลมหายใจของเราทุกคน ใส่สุดตัว สุดหัวใจ เลือด เหงื่อ เพื่อความสุขของทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่สู้เคียงข้างกัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สู้สุดหัวใจ การท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมคว้าชัยวัฒน์บุราณหลังหมดสัญญากับลำพูน ความเคลื่อนไหวของทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับสามเลกแรกที่ต้องบอกว่าปีนี้มีลุ้นแชมป์เต็มตัวโดยการได้โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเข้ามาคุมทีมในช่วงกลางเลกแรกทำให้ผลงานของทีมดูดีขึ้นเรื่อยๆล่าสุดมีรายงานว่าสิงห์เจ้าท่าเริ่มขยับเสริมทัพรายแรกของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เลกสองเซ็นสัญญากับชัยวัฒน์บุราณเข้าสู่ทีมโดยชัยวัฒน์ในวัย
โดยเตรียม
ยี่สิบเจ็ด ปีเล่นในทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและปีกซ้ายตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับลำพูนวอริเออร์หลังจบเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทำให้สิงห์เจ้าท่าเป็นทีมมือไวเซ็นสัญญาแข้งซ้ายธรรมชาติเข้าสู่ทีมซึ่งนับเป็นนักเตะคนแรก
ที่เดิน
เข้าสู่แพทสเตเดียมในช่วงตลาดเล็กสองเปิด